ในบริษัท อี อี ซี เองนะครับก็มีนโยบายที่รับนักศึกษาฝึกงานทุกๆปีอยู่แล้ว โดยที่ไม่ได้จำกัดว่าเรียนหนังสือที่ไหนหรือว่าเรียนมหาลัยอะไรนะครับ เราก็ได้มีการให้เขาเนี่ยได้ฝึกงานจากการทำงานจริง โดยที่จะมีพี่เลี้ยงให้เขาเนี่ยได้ทำงานในโครงการจริงเลย นอกเหนือจากตำราเรียนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเขาทำให้เขาเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น เห็นจุดมุ่งหมายของการเรียนวิชาวิศวะ นอกเหนือจากเรื่องวิชาการที่ให้เขาฝึกในโครงการจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีการฝึกในเรื่องของ soft skill ด้วยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยหลายๆคนก็มักจะบอกว่าวิศวกรเนี่ยทักษะในการสื่อสารไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เวลาคิดอะไรต่างๆเนี่ยเวลาคุยกับคนอื่นเนี่ยคนอื่นก็จะมักจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องในภาษาวิศวกรเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นน้องๆที่มาฝึกงานกับเราอ่ะเราให้เขาฝึก soft skill ในแง่ที่ว่าสิ่งที่เขาทำงานเราจะมีโปรเจกต์ให้เขาทำงานจริงแล้วก็มา present จริงๆนะครับแล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวกับสิ่งที่เขาที่เขาเรียนมาด้วย ให้เขามานำเสนอจริง เพื่อที่จะให้เขาได้เกิดการเรียนรู้ว่าในชีวิตจริงอ่ะเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง แล้วก็สภาวะในแง่ของการ Presentation ที่อาจจะมีความตื่นเต้นอะไรต่างๆ เราก็จะคอยแนะนำเขาว่าถ้าจะแก้ไขอ่ะมีวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยวิศวกรอ่ะต่อให้เก่งแค่ไหน ถ้า approach ไม่ได้นำเสนอไม่ไม่เป็นเนี่ยคุณค่าเหล่านี้จะไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สามารถนำเสนอได้ในสิ่งที่เขาคิด มันเป็นสิ่งที่สำคัญของความเป็นวิศวกรครับ
อาจารย์เขาแนะนำแล้วผมก็ไป search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตต่ออีกทีนะครับ
เห็นว่าเป็นบริษัทให้คำปรึกษาครับ
ตอนแรกรู้จักผ่านทางคณะค่ะ แล้วก็มีการหาข้อมูลเพิ่มเติม เพราะว่าสนใจเรื่องบริษัท consult อยู่แล้วด้วยค่ะ
น้องของน้าครับเขาแบบแนะนำน้ามาว่าเออที่ อี ซี แบบว่าเป็นบริษัทที่แบบดีก็ลองแนะนำมาครับก็เลยแบบลองตามน้าไป
เงียบสงบดีครับทุกคนก็ดูมีสมาธิในการทำงานก็ทำให้บรรยากาศนั้นเหมาะกับการทำงานดีครับ
พี่ๆทุกคนเนี่ยดูแบบตั้งใจทำงานกันมาก งานรัดตัวพี่ๆมากเลยครับ
พี่ๆค่อนข้างช่วยเหลือ ช่วยเหลือค่อนข้างเยอะค่ะ
พี่ๆก็ friendly ครับ แล้วก็มอบหมายงาน แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการออกแบบการให้คำปรึกษางานด้านวิศวะครับ
พี่ๆที่ทำงานก็ friendly ดีค่ะแบบว่าทุกคนทักทักหนูหนูหมดเลยพี่ในทีมก็คอยสอนงานหนูดีแล้วก็ทุกคนดูแบบว่าตั้งใจทำงานกันหมดเลย
ตอนฝึกงานก็ดีครับแบบว่าการทำงานของพี่ก็แบบเหมือนทำให้รู้สึกว่าตัวเราก็แบบ active ตามไปด้วยเงี้ยครับเพราะว่าเป็นการทำงานที่แบบมีการจริงจังเป็นระบบแบบแผนเงี้ยครับแล้วก็พวกอัธยาศัยของพี่ๆแต่ละคนก็คือดีมากเลยครับ
เรียนรู้พวกใช้โปรแกรมค่ะ
ก็ได้เรียนรู้เรื่องพวกเครื่องปรับอากาศแล้วก็โปรแกรมใหม่ๆที่ได้ใช้ที่ไม่ได้เรียนในมหาวิทยาลัยครับก็อย่างเช่นพวก อี ทเวนตี้ หรือว่า AutoCAD อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จะเป็นระบบต่างๆในอาคารครับ ซึ่งพี่เขาพาไปดูของจริง เครื่องระบายอากาศ เครื่องระบบต่างๆ Chiller Cooling Tower อะไรอย่างเงี้ยครับ
การวางระบบปรับอากาศแบบมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่แบบช่วยในการแบบพัฒนาคุณภาพอากาศครับ
ที่เรียนมหาลัยครับจะเป็นแต่ทฤษฎีครับ แต่พอมาฝึกงานจริงครับ ก็จะเจอของจริง เจอการใช้งานจริงๆครับ
หนูก็ตอนแรกที่ไปฝึกงาน ไม่ได้มีแบบว่าแนวทางชัดเจนว่าจะไปเรียนต่อแบบว่าปีสี่ที่ต้องเลือกสายว่าจะต้องเรียนสายอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมาฝึกงานแล้ว ได้ทำงานในสายระบบนี้ก็รู้สึกว่า ชอบแล้วก็สามารถเลือกสายได้ตอนปีสี่ค่ะแล้วก็เอาไปต่อยอดตอนเรียนปีสี่ได้อีกด้วยค่ะ
ที่ได้ที่ได้ฝึกงานมาแล้วก็มันมาประยุกต์ใช้ในการเรียนก็พวกอ่านแปลน การเขียนแบบอะไรเบื้องต้นนะครับซึ่งเรารู้มากกว่าเดิมก็ทำให้ไปประยุกต์ใช้กับ การทำงานก็ได้การเรียนก็ได้ครับแล้วก็เรื่องการลงเรียนก็คือสำคัญครับก็ได้มาจากที่ฝึกงานก็คือแบบเหมือนทำให้เรารู้แนวทางของตัวเองมากขึ้นครับ
ตอนแรกก็เริ่มจากการที่วาง topic ค่ะว่าหลังจากเรียนดูงานแล้วมีอะไรที่เราอยากทำบ้าง หรือว่ามีอะไรที่เราสนใจอยากหาความรู้เพิ่มเติม
อาคารนี้มันมีระบบอะไรบ้างที่เราจะต้องมาทำแล้วก็ไปศึกษา หาหนังสือหรือว่าถามพี่ๆนะครับว่าแต่ละระบบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ไปดูของจริงไปถ่ายแล้วก็ไปเก็บข้อมูลถ่ายรูปมาครับ
หลาย ๆ อย่างก็เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเราอะค่ะ
พี่เลี้ยงผมเป็นพี่เจียนะครับ
พี่เลี้ยงหนูก็พี่ท็อปค่ะก็สอนงานหนูดีมากคอยมาตอบคอยมาดูคอยให้งานหนูตลอดเวลาหนูแบบว่าไม่รู้อะไรก็ไปถามพี่เขาได้ตลอดเลยค่ะเขาก็มีความอดทนกับหนูสูงมากเพราะว่าหนูถามเขาตลอดตลอดเวลาทั้งวันเลยค่ะ
ก็แบบว่า สอนสอนดีครับแล้วก็แบบมีมีเวลาเรามีปัญหาอะไรก็ถามได้หนังสือที่พี่เขามีอะไรที่เขาเคยเรียนมาคือเขาก็เอามาให้เราอ่านเนี่ยครับอ่านได้เยอะมาก
ขอบคุณพี่ๆที่แบ่งเวลา มาคอยให้ความรู้ผมถึงแม้ว่าพี่ๆเองจะงานยุ่งมากๆก็ตามครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ช่วยเหลือ เวลาแบบติดขัดอะไรพี่เขาก็ช่วยเหลือตลอดเลย ก็ขอบคุณที่ดูแลค่ะ
พี่แอมสุดยอดมากเลยครับ
สำหรับน้องๆที่จะมาฝึกงานในเรื่องทางด้านสายวิศวกรรมนะฮะจริงๆแล้วสายวิศวกรรมก็จะมีการงานที่แตกแขนงที่หลากหลายนะครับการที่จะเลือกฝึกงานเนี่ยผมอยากจะให้เราเนี่ยเลือกในสิ่งที่เรารักก่อน ว่าเรารักในงานแบบไหน ก็อยากให้ไปฝึกงานในรูปแบบนั้นนะครับทำให้เราเห็นภาพจริงในชีวิตของเราอะได้ชัดเจนว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆไหมจากการฝึกงานในระยะที่สั้น นะครับถ้าเกิดมันไม่ใช่ มันอาจจะไม่ใช่ที่องค์กรนั้นหรือไม่ใช่ในทิศทางที่เราชอบเราจะได้รู้ก่อนล่วงหน้าก่อนที่เราจะจบเราไปสมัครงานแล้วไอ้งานนั้นมันไม่ใช่ character เราไม่ match กับเราอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเสียเวลาในการทำงานลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะครับ ข้อสำคัญของความเจริญเติบโตในอนาคตคือความรักในงานที่เราทำชอบเป็นผู้ออกแบบก็ไปฝึกกับบริษัทออกแบบชอบจะเป็น เซลล์ที่จะขายงานวิศวกรรมก็ไปฝึกกับบริษัทที่เขาเป็นบริษัทขายชอบในงานก่อสร้างก็ไปฝึกกับบริษัทที่เป็นก่อสร้างนะครับเราจะได้รู้ใจตัวเองได้ดีที่สุดว่า มันใช่เราไหมนะครับก็เชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับที่ศึกษาอยู่ในคณะวิศวกรรมของมหาวิทยาลัยต่างๆถ้ามีความสนใจในเรื่องของงานอาคารนะครับซึ่งบริษัทเราก็จะเน้นในเรื่องของ innovation ในเรื่องของงานออกแบบ งานระบบภายในอาคารที่เน้นในเรื่องของการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับการประหยัดพลังงานความปลอดภัยหรือรวมไปถึงเรื่องของความรักสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะเราสร้างอาคารขึ้นมาแล้วเนี่ยนอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยเราต้องไม่สร้างภาระให้แก่สังคม นะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าเรามีทิศทางเดียวกันในรูปแบบนี้เนี่ย พัฒนาอย่างไรให้เกิดความเจริญและไม่เป็นภาระต่อ สิ่งแวดล้อมโดยรอบที่เขาอาศัยอยู่ ครับ